มาครับมาดู คันนี้ test แบบ real ๆ แล้วก็ปรับแบบ real ๆนะครับ วิ่งพอสังเขปนะครับ4เซลล์นะ ปกติเล่น6เซลล์นะ เพราะว่าเราไม่มี6เซลล์เล่นนะครับ เรามาตั้งกล้องวิ่งหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เสียงนี่เงียบแล้วนะ เสียงเงียบแล้ว รีโมทอยู่ที่0นะครับ ความ วิ่งน่ากลัวมากนะ จังหวะเบรกก็ยกคันเร่งก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปสวนไกลนะ อย่าเพิ่งไปสวนไกลนะ ยกคันเร่งก่อนนะครับ แล้วค่อยเบรก เสียงเงียบมาก เสียงเงียบแล้วนะจ๊ะ โอเคครับระบบเบรกเซตอะไรให้หมดเรียบร้อยนะครับ เบรกแบบถนอมถนอมเบรกด้วย speed นะจ๊ะ ประมาณนี้นะครับกลับบ้านได้นะครับ4เซลล์ก็น่ากลัวแล้วนะวิ่งชนขาหักเลยนะ จุดนี้ ให้พี่แกไปใส่เองนะครับเพราะว่า มันยึดอยู่กับ อีกอะไรอีกสักตัวหนึ่งอะมันไม่ได้ยึดที่ตัวนี้นะครับประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม speed จะเป็นตัว 150A นะจ๊ะ มอเตอร์เดิมนะแบต4เซลล์นะปกติเล่น6เซลล์นะ6เซลล์น่าจะวิ่งมากกว่านี้ น่ากลัวเลยแหละโอเคครับ ขอบคุณมากครับ